มอบรางวัลพระราชทานพระสุรสวดีหรือตุ๊กตาทองไปถึง
nadech&Yaya ควงคู่รับรางวัลเมขลา
7 ปี ในปีนี้สมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทยได้จัดมอบรางวัลนี้อีกครั้งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบุคคลในแวดวงภาพยนตร์ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง นอกจากนี้ยังจัดมอบรางวัลเมขลาและมณีเมขลาเป็นกำลังใจให้กับบุคคลในแวดวงโทรทัศน์ค่ะ โดยรางวัลพระราชทานพระสุรสวดีหรือตุ๊กตาทองครั้งที่ 29 ปีนี้มอบทั้งหมด 24 รางวัล ภาพยนตร์เรื่องซัมบาลาคว้าไปมากที่สุด 4 รางวัล คือภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ถ่ายภาพยอดเยี่ยม และดนตรีประกอบยอดเยี่ยม ขณะที่นักแสดงนำชายเป็นของเดวิดอัศวนนท์จากภาพยนตร์เรื่องเขาดาว ซึ่งเป็นรางวัลที่ 3 ในปีนี้ที่เขาได้รับ ฝ่ายหญิงเป็นของเพ็ญพักศิริกุลจากภาพยนตร์เรื่องโฮม ความรักความสุขความทรงจำ ซึ่งจากเรื่องนี้นุ่นศิลพันธ์ยังคว้านักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมไปครองอีกด้วย ส่วนนักแสดงสมทบชายได้แก่ก้าวจิรายุและอองมณี จากรัก 7 ปีดี 7 หน ด้านรางวัลตุ๊กตาเงินดาวรุ่งฝ่ายชายเป็นของนิวชยพล จากจันดาราปฐมบท และฝ่ายหญิงไอซ์ปรีชยาจาก ATM เออรักเออเรอร์โดยปีนี้รางวัลตุ๊กตาทองเกียรติยศยังมอบให้กับยุทธนามุกดาสนิท ในฐานะบุคคลผู้สร้างสรรค์งานให้กับวงการภาพยนตร์ไทย โดยหลังจากนี้ผู้ที่ได้รับรางวัลทั้งหมดจะเข้ารับรางวัลพระราชทานพระสุรสวดีอีกครั้งหนึ่ง ฝากวงการโทรทัศน์กับรางวัลเมขลามหานิยมแห่งปีครั้งที่ 25 มอบทั้งหมด 24 รางวัล คุณประวิทย์มาลีนนท์ได้รับรางวัลเมขลาเกียรติยศในสาขาบุคคลเกียรติยศแห่งวงการโทรทัศน์ไทย โดยช่อง 3 คว้ารางวัลมาทั้งหมด 9 รางวัล ได้แก่สถานีโทรทัศน์ที่นำเสนอข่าวสาระบันเทิงและกิจกรรมเพื่อสังคมแห่งปี พิธีกรข่าวชายเมขลามหานิยม บัญชาชุมชัยเวชจากรายการจอโลกเศรษฐกิจ ผู้ดำเนินรายการหญิงเมขลามหานิยม มายุราเสวศิลา จากรายการชิงร้อยชิงล้านซันชัยเดย์ได้ละครแรงเงาคว้ารางวัลบทละครเมขลามหานิยม กี่เผาได้รับรางวัลเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายเมขลามหานิยม ขณะที่ดารานำสมทบชายเมขลามหานิยม ได้แก่โกศินทร์ราชกรม จากละครรากบุญ ฝ่ายหญิงนุ่นศิลพันธ์วัฒนจินดาในบทผีอีแพง จากละครเรื่องบ่วง และดารานำชายและหญิงเมขลามหานิยม ซึ่งตัดสินจากการโหวตของผู้ชมทั่วประเทศ เป็นของคู่ขวัญ nadech คุกิมิยะ และยายาอุรัสยา จากละครธรณีนี่นี้ใครครอง
รางวัลนี้ก็จะเป็นอีกรางวัลหนึ่ง ที่เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงศิลปินทุกคนด้วยกันครับผมขอบคุณมากครับ
ภูมิใจมากเพราะว่าอันนี้เป็นเสียงโหวตที่แบบแฟนๆเขาคอย กดเข้ามาโหวตให้ตลอดก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดในการทำงานค่ะ ก็ต้องขอบคุณมากๆ
ถือเป็นกำลังใจที่สำคัญมากๆที่จะทำให้ยิ่งมี การพัฒนาหรือการสร้างสรรค์งานที่ดีให้กับผู้ชมต่อไปค่ะ
นอกจากนี้ยังจัดมอบรางวัลมณีเมขลาดีเด่นอีก 66 รางวัล ช่อง 3 ได้รับมา 18 รางวัล แบ่งเป็นประเภทละคร ระเงาจากค่ายบรอดคาสต์ไทยเทเลวิชั่น 4 รางวัล ได้แก่ละครดีเด่น ดารานำชายดีเด่นยอดนิยมรวิทย์เทิดวงศ์ ดารานำหญิงดีเด่นยอดนิยมเจนนี่เทียนโพสุวรรณ และดาวรุ่งหญิงยอดนิยมชาชารามนรงค์ธรณีนี่นี้ใครครองจากค่าย No Problem คว้า 3 รางวัล ดารานำชาย Nadech คุกิมิยะ ดารานำหญิงยายาอุรัสยา และละครส่งเสริมการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมดีเด่นยอดนิยม ฟากทีวีซีละครรากบุญได้รับรางวัลละครดีเด่น ขุนศึกคว้ารางวัลละครส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมดีเด่นยอดนิยม ขณะที่เหนือเมฆ2มือปราบจอมขมังเวทจากค่ายเมตตาและมหานิยม รับรางวัลละครส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรมดีเด่น ส่วนนักแสดงตลกดีเด่นยอดนิยม ฝ่ายชายหยองลูกหยีจากละครแม่แตงร่มใบ ฝ่ายหญิงชมพู่ก่อนบ่ายจากก่อนบ่ายคลายเครียด รายการคอนเสิร์ตถ่ายทอดสดดีเด่นยอดนิยม ได้แก่คอนเสิร์ตทีวี3สัญจร ฟากครอบครัวข่าวก็ไม่น้อยหน้า แคลร์ปัจฉิมานนท์จากรายการโลกยามเช้า คว้ารางวัลพิธีกรข่าวต่างประเทศ เอิญปานระพีระพิพันธ์จากรายการไอที 24 ชั่วโมง คว้ารางวัลพิธีกรข่าวเทคโนโลยี กฤษฎินสุวรรณบุภาจากรายการทันโลกกีฬา คว้ารางวัลพิธีกรข่าวกีฬา แซคธนินวัฒน์พัฒนาวีรคุณ กับรางวัลพิธีกรข่าวพยากรณ์อากาศ และโสภิดาสุขันโทจากรายการโต๊ะข่าวบันเทิง กับรางวัลพิธีกรบันเทิง ซึ่งทุกรางวัลล้วนเป็นกำลังใจให้กับบุคคลเบื้องหน้าและเบื้องหลัง ได้สร้างสรรค์ผลงานที่ดีมีคุณภาพต่อไป โสภิดาสุขันโท รายงาน